ผมได้ยินข่าวลือประหลาดเกี่ยวกับหลานสาวของบ้านนั้น ไม่ใช่ฝีมือเธอแน่นอน
ในเรื่องนี้ผมรับบทเป็นธารินครับ ธารินก็คือเป็น หนุ่มเสรีไทยที่ปฏิบัติหน้าที่ได้แบบดีมากๆ คือถ้าถ้าเล่าให้เห็นภาพคือเป็นแบบ spy สุดยอดของของกลุ่มเสรีไทยเลยก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ย คือ character เขาก็จะเป็นคนที่ฉลาด แล้วก็เป็นคนที่เข้ากับทุกคนได้ ด้วยอาชีพเขาที่เป็น spy เส้นเรื่องของของเสรีไทยก็คือจะต้องไปทำปฏิบัติการสืบสวนทุกอย่าง อันนี้คือคือฝั่ง action แต่ฝั่งที่มันเป็นความเชื่อของพญานาคเนี่ยครับก็คือเป็น storyline ที่มันคู่ขนานกับ storyline ของของผมใช่ไหมฮะทีนี้แบบแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะแบบเกิดขึ้นโดยที่เราอธิบายไม่ถูก เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ทุกคนต้องอยากรู้ว่าเส้นเรื่องของพญานาคจะเข้ามามีผลกับเส้นเรื่องของของมนุษย์ได้ยังไง character เนี่ย ก็ไม่ได้ยากมากเพราะว่าพี่ๆเขาช่วยเยอะพี่ตั้มพี่นกทุกคนแบบมันชัดมากว่าต้องต้องการอะไรคือ พอเขาชัดมากเนี่ยเราก็เลยเหมือนแบบเจอตัวละครได้เร็ว แต่ที่ยากคือเล่นกับ ซี จี เล่นยากมากคือแบบ
จินตนาการสูงเนี่ย
ใช่ครับคือคือทุกคนต้องเข้าใจว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ ซี จี มันแบบสุดยอดมากใช่ไหมครับทีนี้ เวลาเราเล่นเนี่ยเราจะมองอากาศหรือเราจะมอง mark สีเขียวหรืออะไรก็ตามใช่ไหมครับแล้วเราต้องเล่นอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีอารมณ์ที่มันจะต้องเกิดขึ้นกับกับสิ่งที่เราเห็นแต่เราไม่ได้เห็นเหมือนที่ทุกคนจะได้เห็นไงครับคือทุกคนได้เห็นแบบ finish product แล้วได้เห็นความอลังการแต่เราอ่ะต้องจินตนาการให้ถึงทีนี้พอบาง take ที่เราแบบเล่นได้แต่ว่า mark ไม่ตรง
ก็ต้องใหม่
มัน ก็ต้องเล่นใหม่ใช่คือมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากจริงๆมันยากทุกฉากเลยนะที่ที่เป็น ซี จี แต่ว่าผมว่า ให้สองฉากแล้วกันที่รู้สึกยากฉากแรกคือฉากที่ทุกคนเห็นใน teaser ครับที่มันเป็นน้ำข้นออกมาแล้วก็เราแล้วผมกับนิย่าต้องอยู่ในน้ำอันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะเป็นยวงที่ถ่ายหลายวันมากคือ ถ่ายเห็นน้ำถ่ายในน้ำถ่ายน้ำสาดโอ้มัน
หลายวันเลย
สามวันนะครับ โอเคไม่ได้ทั้งวันนะแต่คือแบบมันสามสามที่สาม location อะไรเงี้ยครับแล้วก็ แน่นอน scene ที่ยากที่สุดเลยผมว่าสำหรับทุกคนก็คือคงเป็น scene ที่ต้องเข้าร่วมกับ ซี จี ของพญานาค ซึ่งผมว่าทุกคนยังไม่ยังไม่เห็นแต่น่าจะใกล้ได้เห็น teaser แล้วล่ะผมเป็นคนที่เชื่อ จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนเชื่อทุกเชื่อทุกอย่างอยู่แล้วแหละหมายถึงว่าทุกอย่างคือใครที่เชื่อในในอะไรก็ตามเราอยากพาไปไหว้เราก็จะไปด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเอ่อ ด้วยความที่ว่าเราเป็นคน เปิดใจแล้วเป็นคนอยากจะรับฟัง กับกับทุกอย่างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเลยก็เลยเป็นการเป็นคนที่เชื่อเรื่องพญานาคครับเชื่อโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดเลยว่าแบบเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความรู้เยอะเกี่ยวกับเกี่ยวกับองค์พญานาคแต่ว่าเราเชื่อแน่นอนแหละเพราะเราเห็นคนไหว้เราเห็นนู่นเราเห็นนี่เราเห็นเรื่องเรื่องเล่าอะไรเงี้ย มันเชื่อตั้งแต่แรกโดยโดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับ
ด้วยความที่เราเป็นเรามีความเชื่อเราก็เลยรับเล่นเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่รู้สึกว่าสำคัญนะครับคืออันดับแรกที่ผมรับเล่นเรื่องนี้เลยคือก็คือได้เล่นกับพี่นกสินใจใช่ไหมครับสองก็คืออยู่ในยุคที่อยากเล่นในสงครามยุคสงครามโลกเนี่ยเป็นเป็นภาพยนตร์ที่เรารู้สึกว่าเราเราดูมาเยอะแล้วเราก็อยากเล่นอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องที่สามก็คือพอ มี storyline ของพญานาคเรารู้สึกว่าน่าสนใจมีความแฟนตาซีมีความเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น input จากสิ่งที่เรามองไม่เห็น เป็นพลังงานที่เรามองไม่เห็น ก็เลยรับเล่นครับผมฝากภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์ด้วยนะครับฝากน้องใหม่ด้วยนะครับ ในในวงการหนังนะครับก็เป็น ภาพยนตร์ที่ผมอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆเพราะว่าใครที่ชอบภาพยนตร์แบบระทึกขวัญ thriller ชอบความ spy แล้วก็ชอบเส้นเรื่องของพญานาคเนี่ยครับอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับเพราะว่าผมว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ blend ทั้งสองอย่างได้ได้ลงตัวมากๆแล้วก็เป็น blend ในแบบที่ทุกคนจะไม่เคยได้ดูมาก่อนครับผมกับภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ